สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาดูวิธีการ setup สีนะครับ พอดีมีเพื่อนสมาชิกสอบถามมาว่าทำไมดูเครื่องผมแล้วมันสีมันออกจะดู สดๆนะครับ แต่ว่าพอลงในเครื่องตัวเองแล้วสีมันจะออก ทึมๆนิดนึงนะครับ ดูอย่างตัวอย่างที่ทำให้ดูนะครับ ก็คือจะมี สีซึ่งเป็นสี cyan นะครับ cyan 100 cyan 100 magenta 100แล้วก็ yellow 100แล้วก็ K 100เห็นไหมครับ สีมันจะออกดำๆนิดนึงไม่ค่อยสดใสเหมือนกับตัวของ RGB อันนี้นะครับ ที่จะเป็น palette แบบ default palette นะครับ นี้เราก็ เพิ่มตัวแถบขึ้นมาก่อนนะครับ เรากดที่ row แล้วก็เพิ่มเป็น3แถว อาจจะได้มองเห็นนะครับ ว่าสีมันออกทึมๆนิดนึง ทีนี้เวลา setup นี่เราก็จะมา setup ที่ตรงนี้นะครับ ให้เรากด Tool แล้วก็ Color Management นะครับ แล้วก็กดตรงที่เป็น Default Setting นะครับ ทีนี้ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ ก็ Color Convert นะครับ ตัวนี้ ของเขาจะ setup ไว้ที่ Microsoft ICM CMM นะครับ เป็นโปรไฟล์ของ ตัว Microsoft นะครับ สีมันก็จะออก ถ้าเป็นCMYK มันจะออกแต่ตุ่นๆนิดนึง ก็คือมันจะให้เหมือนกับ เครื่องพิมพ์นั่นเอง แต่ว่าถ้าเราเน้นในการส่งออกรูปนะครับ ที่เป็นแบบ PNG ไปลงเว็บไซต์หรืออะไรนี้ ถ้าเราส่งไปตามนี้มันก็สีมันก็จะออก ตุ่นๆนะครับ เราก็มาปิดตัวนี้ทิ้งไปนะครับ กดเป็น none นะครับ แล้วจากนั้นเรากดโอเค เห็นไหมครับ สีที่ setup ไว้บนหน้าจอสีเปลี่ยนไปหมดเลย Color Palette ที่เป็นตัว CMYK ก็ มันจะค่อนข้าง ดูสดใสนะครับ สีแดงเป็นแบบ แดงแดงนะครับ เหลืองเขียวอะไร palette CMYK ก็จะสดใสขึ้นนะครับ ทีนี้เวลาที่เราพิมพ์ไปเนี่ย เพื่อนๆจะรู้ว่า เอ้ยทำไมมันตุ่นลง ก็เหมือนกับว่าไอ้ตัวนี้มัน setup ให้หน้าจอดูตุ่น เวลาพิมพ์ออกมาดูสีตุ่นๆ มันจะได้ไม่ค่อย ฉีกกันเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราต้องการ setup หน้าจอแล้วก็ไปใช้กับหน้าจอเนี่ย มันก็ต้องให้ดูเป็นสีสดใสไปก่อนนะครับ ลองทำกันดูนะครับ แล้วก็สงสัยตรงไหนก็สามารถจะพิมพ์สอบถามมาได้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราจะ setup สี color profile นะครับเป็นที่ เคยแนะนำไว้นะครับ ก็คือจะให้เซฟเป็น RGB นี้ให้เซฟเป็น Adobe RGB นะครับ เพราะมันจะคุ้นเคย เราจะเห็นสีนั้นอะ ค่อนข้างคุ้นตากว่า เวลา export ไปสีมันก็จะดูเหมือนว่ามันไม่เพี้ยน แต่ความเพี้ยนหรือไม่เพี้ยนเนี่ยไม่เกี่ยวกับ ตัวสีที่เราเห็นนะครับ มันเกี่ยวกับที่ หน้าจอเราได้ทำการ calibrate หรือเปล่าครับ เรื่องนี้มันก็จะเป็นเรื่องค่อนข้างยาวก็ ลองไปศึกษาดูนะครับ แล้วก็ติดขัดตรงไหนก็สามารถจะพิมพ์สอบถามมาได้นะครับแต่ตอนนี้ เราเอาเครื่องของเราพอนะครับ ก็คือ CorelDRAW X5 อย่างเงี้ยขึ้นไป แล้วก็จะ setup ตรงที่ว่าให้ปิด Color Profile ของ CM ของ Microsoft ทิ้งไปนะครับทวนนิดนึงนะครับก็คือ Color Management นะครับ แล้วก็กด Default แล้วก็กดตรงนี้ให้เป็น none ไป นะครับแล้วก็กดโอเค แค่นี้ก็ หน้าจอก็จะได้สีที่ สดใสเหมือนกับ RGB นะครับ เป็น CMYK แต่สดใสเหมือน RGB ลองทำกันดูนะครับ แล้วก็ติดขัดตรงไหนก็สามารถจะพิมพ์สอบถามมาได้ครับ ขอบคุณครับ